ดีครับวันนี้เราจะมาสาธิตการตรวจ swab test นะครับของ COVID 19 อันนี้เราเริ่มจาก ก่อนอื่นเราก็ต้องเริ่มทำการ sanitizer มือก่อนนะครับ ก็คือหาแอลกอฮอล์หรือว่าล้าง ด้วยสบู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็แกะชุด rapid test หรือว่า swab test เนี่ยมานะครับ ในกล่องก็จะประกอบไปด้วย 3 อย่างก็คือ 1 ไม้ที่แหย่จมูกนะครับ 2 ก็คือตัวที่สำหรับ test นะครับ แล้วก็ 3 ที่จะเป็นกรวยมีน้ำอยู่ข้างในเนี่ยก็จะเป็นสำหรับเอาไม้ที่เราแหย่เนี่ยใส่ลงไปนะครับ เริ่มแรกเนี่ยเขาให้แกะห่อนี้ก่อนนะครับห่อที่เป็นตัว test นะครับพอเราแกะออกมามันก็จะมีตัว test 1ตัวลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วก็ตัวคล้ายๆผงกันชื้นนะครับเขาบอกให้ดูอันนี้ก่อนว่า ให้ในซองมันเนี่ยไม่มีเม็ดสีเขียวอยู่นะครับ อันนี้ที่เราดูก็คือมันจะมีเม็ดใสกับเม็ดเหลือง นะครับ หลังจากนั้นเราก็แกะ <coughs> ตัวที่เป็นไม้เนี่ยครับไม้ยาวๆแหย่จมูกนะครับ แกะออกมาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็เราต้องใส่ที่ปิดจมูกไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวไม้ตัวนี้ก็คือ ดึงจมูกออกมา แล้วก็เขาแนะนำให้สั่ง น้ำมูก ก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อให้เชื้อมันออกมาหรือว่ายังไง แล้วก็เอาไม้นี้ใส่เข้าไปนะครับเขาให้ใส่เข้าไปประมาณเงยหน้านะครับ ใส่เข้าไปแนวนอนอย่างนี้นะครับ เข้าไปประมาณ2เซนนะครับ แล้วก็หมุนไปหมุนมาแล้วก็เขาบอกว่า15วิแล้วก็นับ1ถึง15แล้วกันครับ1 2 3ไปเรื่อยๆถึง15ทำอย่างนี้2ข้างนะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดตัวนี้ขึ้นมาที่เป็นกรวยมีน้ำยาอยู่ข้างในนะครับเปิดมาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ เราก็จะเอาตัวไม้เนี่ยเราใส่ลงไปในนี้นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าให้บีบมาบีบเหมือนให้ที่อยู่ในจมูกเรามันออกมาอยู่ในน้ำบีบแล้วก็หมุนไปด้วยนะครับ บีบแล้วหมุนสักระยะเวลาหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตอนบีบแล้วก็ตอนดึงออกมาเนี่ยให้ลูดออกมาให้เหมือนมัน ให้น้ำในจมูกเรามันเข้าไปในนี้ให้หมดนะครับ อันนี้เราก็เก็บใส่ซองเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็เอาฝาปิดมันจะมีฝามาให้เอาฝาปิดอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวที่แกะอีกซองหนึ่งออกมานะครับ ที่เป็นตัวเทสแบบนี้ แกะออกมาก็จะเป็นตัวคล้ายๆอย่างนี้ครับ ที่เหมือนตรวจตั้งครรภ์นะครับ มันก็จะมีรูกลมๆอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือเขาให้เอา น้ำอันเนี้ย เหยาะลงไป4หยดครับ4หยดเสร็จแล้วก็ ทิ้งเอาไว้15นาทีนะครับ เพื่อดูผลนะครับ อันนี้เราก็จะเป็นแบบย่อเลย ก็จะถ้าดูนี้ก็จะมี 2 อย่างก็คือบนนี้มันจะมีตัว C กับตัว T นะครับ ตัว C ก็คือหมายถึงว่าตัว test เนี่ยมันใช้งานได้นะครับ แล้วก็ตัว T เนี่ย ก็คือถ้ามีขีด ถ้าเราพบ 1 ขีดเนี่ยแสดงว่าเครื่อง test นี้ใช้ได้ ตัว T ไม่มีขีดแสดงว่าเราไม่ติดเชื้อนะครับ แต่ถ้าตัว T มีขีดเนี่ยแสดงว่าเรามีโอกาสติดเชื้อโควิด -19 แล้ว ฉะนั้นให้รีบไปพบแพทย์โดยด่วนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ คิดว่าอันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีชุดตรวจแบบนี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ